รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Cute cute น่ารักที่สุดในโลกนี้ Cute cute เรามาเต้นไปด้วยกัน Cute cute ขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน Cute cute รวมพลคนน่ารัก Cute cute
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
สนับสนุนโดย ภูลิตคิส Refreshing Mouth Spray พ่นปุ๊บ ยิ้มปั๊บ สวัสดีครับน้อง ๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
ว้าว
อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันแม่แห่งชาติแล้วล่ะครับ พี่คิวคิวก็เลยชวนคุณแม่และคุณลูกสุด cute มาร่วมสนุกไปกับพวกเราครับ จะน่ารักขนาดไหนและเป็นใครกันบ้าง ไปพบกับพวกเขาเลยจ้า
สวัสดีค่ะเธอชื่อว่าอะไร เอย่าค่ะเธอชื่อว่าอะไร มาแต่ค่ะเธอชื่อว่าอะไร
ใส่น้ำครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนิชาเกิดเกียรติสุดาน้องมาแต่ค่ะ อนุบาลเด่นล่าค่ะ ห้าขวบค่ะ
น้องมาแต่คะวันนี้มากับใครคะ
พ่อแม่ค่ะ
ว้าว
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องใส่น้ำครับ อายุห้าขวบ มาจากโรงเรียนอินเตอร์กิฟเสรีไทย อยู่ห้อง เค ทรี บี
สายน้ำมากับใครครับ
คุณพ่อคุณแม่ครับ
ว้าว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเอยานะคะ อยู่โรงเรียน ไอ บี เอส ค่ะ อนุบาลสามนะคะ ห้าขวบครึ่งค่ะ
วันนี้มากับใครคะ
แม่ค่ะ
ว้าว
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรวัฒน์พงษ์เสวตาชื่อเล่นชื่อน้องโฮปครับ อายุหกขวบครับอาสัมชัญสมุทรปราการครับ
วันนี้มากับใครครับ
มากับแม่ครับ
ว้าว
ไม่มีค่ะ
อยากมีน้องไหมคะ
อยากค่ะ น้องสาวค่ะ
ไม่มีพี่น้องอย่างนี้เวลาเล่นของเล่นที่บ้านเล่นกับใครคะ
เล่นคนเดียวค่ะ
ไม่มีครับ
อยากมีไหมครับ
ไม่ชอบ ไม่ชอบ
ไม่มีค่ะ
แล้วอยากมีน้องไหมคะ
อยากได้น้องสาว
จะได้เล่นกับน้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่แฮปปี้ก็เคยมาที่รายการด้วยครับ สนุกมากครับ
แล้วพี่แฮปปี้ได้ของเล่นอะไรไปครับครั้งที่แล้ว
รถบังคับในน้ำครับ
แล้ววันนี้น้องโฮปอยากได้ของเล่นอะไรครับ
อยากได้รถบังคับแบบพี่ครับ เอาบนบก
อยากได้ตัวต่อแม่เหล็กครับ
ของเล่นเลโก้
แล้วน้องเอย่าชอบเล่นอะไรคะ
ชอบเล่นของเล่นในบ้านจิ๊กซอว์
แล้วเวลาต่อจิ๊กซอว์คุณแม่ช่วยต่อด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะ เลี้ยงค่ะ หมาค่ะ ชื่อมอนเตอร์ค่ะ
นกแล้วก็ปลาและก็เต่าด้วย กระต่ายก็มีนะครับ
ไม่ค่ะ
อยากเลี้ยงไหมคะ
อยากค่ะ
อยากเลี้ยงตัวอะไร
กระต่าย
ชอบกระต่ายเหรอคะ
ค่ะ
มีครับ หมาครับ เบคอนครับ รู้จักวันแม่ไหม
รู้จัก
จากวันแม่วันที่เท่าไหร่
สิบสองมีนาคมค่ะ สิบสองมกราคม
เฉลยก็คือ สิบสอง สิงหาคมค่ะ คิดว่าวันแม่คือวันอะไรคะ
ไหว้คุณแม่ เป็นวันแม่แห่งชาติค่ะ
วันแม่ครับไหว้คุณแม่ครับ
ควรแม่ครับ
วันแม่ของเราคนเดียวไหมครับ
วันแม่ของทุกคนครับตรงกับวัน สิบสอง สิงหาคมครับ เราต้องไหว้แม่ครับ
แล้วน้องโฮปเคยไหว้คุณแม่ไหมครับ
ไม่เคยครับ ผมไหว้คุณแม่ทุกวันครับ
Wow!
แล้วเวลาเราไหว้คุณแม่ในวันแม่มักจะใช้ดอกอะไรคะ
ดอกมะลิ
ดอกมะลิมีสีอะไรคะ
สีแดง ดอกมะลิสีขาวครับ
ดอกมะลิสีขาวครับ
ดอกมะลิสีขาวค่ะ
เท่าแล้วทำไมเราต้องไหว้คุณแม่ด้วยคะ
เพราะว่าแสดงความรักแห่งชาติค่ะ จะได้บอกรักคุณแม่ด้วยค่ะ คุณแม่หนูใจดีมากเลยค่ะ ตามใจค่ะ
คุณแม่ชอบซื้ออะไรให้หนูบ้างคะ
ซื้อแค่เสื้อ คุณแม่ทำผมให้ค่ะวันนี้ สวยมากเลยค่ะ รักที่สุดในโลกเลยค่ะ
Wow!
คุณแม่สอนให้หนูพูดเพราะๆค่ะ เป็นเด็กดีค่ะ หนูรักคุณแม่ค่ะ รักเยอะเลยค่ะ
วันนี้จะเซอร์ไพรส์คุณแม่ หนูจะเซอร์ไพรส์อะไรคุณแม่คะ
เงินค่ะ หนึ่งร้อยล้าน
แล้วสายน้ำเคยจุ๊บคุณแม่ไหมครับ
เคยครับ จุ๊บกันอยู่ทั้งวันเนี่ยแล้วต้องเป็นเด็กดีครับ คุณแม่จะได้ดีใจ
Wow!
คุณแม่ทำอาหารให้ผมกินแล้วก็คุณแม่ก็เปิดหนังให้ผมดูครับ อยากซื้ออาหารให้คุณแม่ครับ รักคุณแม่ครับ มากเท่านี้เลยครับ
Wow!
ใครคิดว่าชนะแน่นอนยกมือ
หนู ผมเป็นคนไทยถูกทุกข้อ แม่เก่งเพราะว่าแม่สมองดี แม่เราสมองดี
แล้วแม่ใครสวยที่สุด
หนู แม่หนูสวย แม่หนูแต่งหน้า ไม่เชื่อ เราเห็นแม่ของสีน้ำแต่งหน้าให้แม่เรา
จริงเหรอสายน้ำ
แต่งหน้าให้แม่ของเอย่าครับ
แต่ละทีมพร้อมไหมคะ พร้อม ชื่อทีมว่าอะไรคะ
แม่ลูกสุดคิ้วครับ
แม่ลูกสายคุยค่ะ ลูกแม่สุดคุยครับ แม่ลูกมอนเตอร์คิวคิวเฮ้ยมอนเตอร์เหมือนชื่อหมาหนูเลยอ่ะ
คำถามข้อที่หนึ่ง
ผมครับผมรู้แล้วครับ
ยังไม่ได้ คุณแม่ของเราชอบทานส้มตำปูปลาร้าใช่หรือไม่
ใช่
ขอตอบทีละคนค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เฉลยนะ ข้อที่สองคุณแม่ของเราชอบสีอะไร
ชอบสีม่วง
ชอบสีชมพู
ชอบสีม่วงครับ
ชอบสีชมพูค่ะชอบสีเขียวครับชอบสีเรนโบว์ค่ะ
คุณแม่เฉลยนะคะ คุณแม่ไม่ชอบอะไร
แม่หนูไม่ชอบหนูลีลาค่ะไม่ชอบรูจิ๋วครับไม่ชอบเด็กดื้อค่ะ
ไม่ชอบเป็นมอนเตอร์ครับ
คุณแม่เฉลยนะคะ
เฮ้ยชื่อมอนเตอร์เหมือนหมาเราเลย
ข้อสุดท้ายนะคุณแม่เราหายตัวไปเราจะไปตามหาคุณแม่ที่ไหน
ที่ดินแม่คาเฟ่เหมือนกันครับ
ที่ร้านทำเล็บค่ะผมผมไม่รู้ อ๋อผมรู้แล้วไปร้านโทรศัพท์ไปโทรหาแม่มามิตื่นมาแอบหลังโซฟา
คุณแม่เฉลยได้เลยค่ะ
เพราะโทรศัพท์หายโทรไม่ได้หรอก็ที่ประชาสัมพันธ์
เด็กๆคะมีความในใจจะบอกคุณแม่ไหม
หนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่มากหนูก็จุ๊มหมี
Wow!
รักคุณแม่มากเลยครับจะจุ๊บแล้วก็กอดทุกวันเลยครับ
รักแม่ครับ
โอ้โห น้องๆช่างเป็นลูกที่น่ารักกันจังเลยครับน่ารักแบบนี้เห็นที่พี่คิวก็ต้องรีบให้ของเล่นซะแล้วแต่ก่อนอื่นตามกติกาเราไปจับลูกบอลสีกันเลยครับเริ่มจากคนที่หนึ่งน้องโฮปจับเลยครับ ได้สีฟ้าครับถือไว้เลยครับ
Wow!
คนที่สองครับน้องมาแต่จับเลยครับผม น้องมาแต่ได้สีชมพูครั
Wow!
บและคนต่อไปน้องสายน้ำครับ น้องสายน้ำได้สีเหลือง
Wow!
และน้องเอย่าได้สี ม่วงครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปแกะกล่องของเล่นพร้อมๆกันตอนนี้ไปพักสักครู่นะจ๊ะคิวคิว
Wow!
เย้ และวันนี้พี่คิวคิวก็มีสาระดีๆจากภูริสคิสมาฝากกันด้วยล่ะครับชมเสร็จแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปแกะกล่องของเล่นพร้อมๆกันตอนนี้ไปพักสักครู่นะจ๊ะคิวคิว สาระน่ารู้โดยภูริสคิสตอนโรค อาร์ เอส วี ในเด็กไวรัสตัวร้ายที่ต้องเฝ้าระวัง
ลูกไอมากหรือว่าลูกจะเป็น อาร์ เอส วี อาการไอเกิดได้จากหลายสาเหตุค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัด ภูมิแพ้ หลอดลมอักเสบ ปอดอักเสบ โดยเชื้อที่คุณพ่อคุณแม่กังวลกันมากก็น่าจะเป็น อาร์ เอส วี ใช่ไหมคะ อาร์ เอส วี เป็นไวรัสทางเดินหายใจชนิดหนึ่ง โดยอาการจะมีอาการไอมาก เนื่องจากเสมหะจะเยอะแล้วก็เหนียวข้น โดยเฉพาะในเด็กเล็กที่อายุน้อยกว่า สอง ปี ในเด็กเล็กๆเนี่ยจะไม่สามารถไอขับเสมหะออกมาเองได้ค่ะ โดยอาการเริ่มต้นอาจจะเริ่มจากน้ำมูกหรือว่าไข้ต่ำๆก่อน หลังจากนั้นจะเริ่มไอเยอะขึ้น ไอมากจนอาเจียน หรือมีหายใจหอบเหนื่อยร่วมด้วยได้ค่ะ การรักษาจะเป็นการรักษาตามอาการค่ะ ถ้าไอมากให้ดื่มน้ำเยอะๆ และช่วยไอขับเสมหะออกมา ถ้าเสมหะคั่งค้างมาก อาจจะต้องเข้ามาพ่นยาและดูดเสมหะที่โรงพยาบาล แต่หากมีออกซิเจนต่ำ ควรเข้ามารับออกซิเจน และนอนพักฟื้นที่โรงพยาบาลค่ะ จะเห็นได้ว่า อาร์ เอส วี เป็นโรคที่รุนแรง ดังนั้นหากคุณพ่อคุณแม่พบว่าลูกๆ มีอาการเหล่านี้ควรนำเข้ามาตรวจรักษาที่โรงพยาบาลค่ะ
Q Q รวมพลคนน่ารัก Q
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
Q Q รวมพลคนน่ารัก Q
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
กลับมาสนุกกันต่อกับรายการ Q Q Family Club รวมพลคนน่ารัก ตอนนี้คือเวลาที่เราจะมาแกะกล่องของเล่นกันทีละกล่องครับ เริ่มจากน้องโฮปใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ
น้องโฮปพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเพื่อนๆ ช่วยกันนับหน่อยครับ
หนึ่ง
เปิดเลยครับ
ว้าว
โอ้โห พี่เราชอบสไปเดอร์เราชอบสไปเดอร์เกิร์ล
ว้า ว
และนี่ก็คือ Spider-Man Real Webs Ultimate Web Blaster ของน้องโฮปนั่นเองครับ ในนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
มีเจของสไปเดอร์แมนแล้วก็มีที่เปิดครับต้องเอาไปใส่ในแขนครับจะเปิดฝาออกครับแล้วก็ใส่ยาลงไปครับ
สายนี้เอาไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้รัดแขนครับ กำลังใส่ยายครับ แล้วก็มันจะพ่นยายออกมาครับ
น้องโฮปครับ ชอบไหมครับ
ชอบครับ
น้องโฮปจะเอาไปแบ่งพี่แฮปปี้เล่นไหมครับ
แบ่งครับเล่นแล้วต้องล้างมือด้วยนะครับเดี๋ยวผมช่วยคุณแม่เก็บของเล่นด้วยครับตอนนี้ผมขอไปยิงไกก่อนนะครับแปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมน
ว้าว
ต่อไปเราไปเปิดกล่องของเล่นกล่องที่สองของน้องมาแต่ครับ ถ้าพร้อมแล้วนับ
หนึ่ง อุ้ยสวย
น้องมาแต่ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
ว้า ว และนี่ก็คือ Polly Pocket Fashion Pack ไลโอของน้องมาแต่นั่นเองครับ ให้ตุ๊กตามากี่ตัวคะ
สี่ตัวค่ะ อันนี้คือตัวที่หนึ่งค่ะ ผู้ชายค่ะ คนที่สองค่ะ ใส่ชุดกระโปรงแล้วก็กางเกงสีม่วงค่ะ ใส่แว่นด้วยค่ะ คนที่สามค่ะ ผมสีเหลืองค่ะ ตัวที่สี่ค่ะ หนูชอบตัวนี้ค่ะ มันสวยค่ะ เขาให้ชุดมาเยอะเลยค่ะ ให้ของแต่งตัวมาด้วยค่ะ ต่อไปหนูจะแต่งตัวตุ๊กตาค่ะ จะแต่งตัวตุ๊กตาปาร์ตี้กับพี่คิวคิวค่ะ หนูเลือกกระโปรงสีชมพูค่ะ หนูเสร็จแล้วค่ะ หนูตั้งชื่อให้ว่าโรเซ่ค่ะ สวยไหมคะ
ว้าว
ก่อนที่จะเล่นของเล่นต้องทำการบ้านก่อนนะคะ ต้องเก็บของเล่นและต้องไปล้างมือด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ต่อไปเราไปเปิดกล่องของเล่นกล่องที่สามของน้องสายน้ำพร้อมไหมครับน้องสายน้ำ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเพื่อนๆช่วยกันนับ
เฮ้ยมีรถด้วยอ่ะ
ว้าว
และนี่ก็คือ Majorette Creatics Rescue Station ของน้องสายน้ำนั่นเองครับ
ผมได้ station ดับเพลิงครับ
ชอบไหมครับ
ชอบครับ
มีอะไรบ้างครับ
มีรถดับเพลิงครับ
น้องสายน้ำกำลังจะทำอะไรครับ
ประกอบ station ดับเพลิงครับ ประกอบหลังคาครับ ประกอบทางขึ้นเสร็จแล้วครับ นี่ครับ station ดับเพลิงของผมเสร็จแล้วครับ
โอเคเล่นยังไงครับอันนี้
เอารถเสร็จตรงนี้ครับ ไปแล้วครับกดตรงนี้ก็จะเปิดได้ครับ กดปุ่มตรงนี้เปิดประตูเอารถเข้าไปจอดครับ
น้องสายน้ำจะเอาไปเล่นกับใครบ้างครับ
เสร็จแล้วเราไปแบ่งเพื่อนๆเล่นแต่ว่าต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนครับ เล่นเสร็จแล้วต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บนะครับ
น้องเอย่าครับพร้อมไหมครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเพื่อนๆช่วยกันนับ
อ้าวตุ๊กตาบาร์บี้เอเรียลเอเรียลอุ้ยเอเรียล
ว้า
อยากได้อ่ะ
ว
ว้าว และนี่ก็คือ Disney Princess Ariel Fashion Doll Set ของน้องเอย่านั่นเองครับ
แอเรียลค่ะ อยู่ในเรื่องดิสนีย์ เป็นนางเงือกค่ะ เขาว่ายน้ำในทะเล ผมสีแดง ตัวสีชมพูกับสีม่วง แล้วกระโปรงเขาก็เป็นสีเขียว สีชมพูก็เป็นข้างหลังค่ะ
เขาให้อะไรมาบ้างคะ
เค้กติ๊กเกอร์มาด้วย แล้วก็ส้อม ชื่อถอดได้ค่ะ ถอดแล้วค่ะ ต่อไปจะทำผมค่ะ ต่อไปหนูกำลังจะเปลี่ยนกระโปรงค่ะ ต้องหมุนแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ชุดสีชมพูค่ะ น่ารักไหมคะ มีรองเท้าด้วยค่ะ รองเท้าส้นสูงค่ะ
น้องเอย่าชอบไหมคะ
ชอบค่ะ ก่อนเล่นของเล่นต้องทำการบ้านก่อนนะคะ เล่นเสร็จแล้วต้องเก็บของเล่นเข้าที่ด้วยค่ะ อย่าลืมล้างมือด้วยนะคะเพื่อนๆ น้องเอย่าขอตัวไปเล่นก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ทุกคนเพลิดเพลินและสนุกสนานไปกับของเล่นกันใหญ่เลยล่ะครับ ของเล่นเนี่ยมีประโยชน์ต่อเด็กๆอย่างมาก เพราะจะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการตามช่วงวัย ฝึกกล้ามเนื้อมัดต่างๆ ที่สำคัญยังได้ฝึกการคิดการเรียนรู้จากวิธีการเล่นของเล่นด้วยล่ะครับ แล้วจะสุดยอดมากๆเลยนะครับ ถ้าน้องๆได้รู้จักการแบ่งปันของเล่นให้เพื่อนๆได้เล่นด้วย ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับน้องๆ เล่นของเล่นต้องเล่นให้เป็นเวลา ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ทุกครั้ง และเมื่อเล่นเสร็จแล้วก็ต้องเก็บเข้าที่ แล้วก็ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยครับ ตอนนี้ให้เพื่อนๆทางบ้านเตรียมนมเพื่อไปดื่มพร้อมกันกับพวกเราในช่วงหน้ากับปาร์ตี้สุดพิเศษ แล้วเจอกันนะครับ
หนูเอาของเล่นมาให้เพื่อนๆด้วยค่ะ ก็คือแม่เหล็กค่ะ หนูไม่เล่นแล้วค่ะ หนูหนูอยากให้เพื่อนๆเล่นด้วยค่ะ ให้เลยค่ะ วันนี้จิ๊กซอว์สัตว์มาให้เพื่อนๆครับ อยากให้เพื่อนๆได้ต่อสนุกสนุกครับ ให้เลยครับ วันนี้หนูเอาจิ๊กซอว์มาให้เพื่อนๆด้วยค่ะ หนูไม่ได้เล่นแล้วค่ะ เลยอยากให้เพื่อนๆเล่นค่ะ ให้ค่ะ
วันนี้ใส่น้ำเอาของเล่นมาแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยครับ ของเล่นเครื่องมือช่างครับ จะได้ให้เพื่อนๆเล่นสนุกๆครับ ให้ครับ
Q Q รวมพลคนน่ารัก Q Q
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
Q Q รวมพลคนน่ารัก Q Q
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
น้องๆครับ น้องๆพร้อมที่จะปาร์ตี้กันหรือยังครับ และปาร์ตี้ในวันนี้ก็คือ ปาร์ตี้วันแม่ของหนู ถ้าพร้อมแล้ว ลุยกันเลย เมนูในวันนี้ก็จะมีข้าวผัดไก่คาราเกะ ยากิอูด้งทงคัตสึแล้วก็มีอาหารแสนอร่อยอีกมากมาย ถ้าพร้อมแล้วลุยเลย ใส่น้ำกินอะไรอยู่ครับ
ข้าวผัดครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
น้องเอย่ากินอะไรอยู่ครับ
ไก่ค่ะ
อร่อยไหมครับ
อืมอร่อย
สายน้ำกำลังกินอะไรอยู่ครับ
แครอทครับ
แต่ว่าหนูกินแครอทหมดแล้ว
อร่อย
ว้าว
น้องโฮปครับ น้องโฮปชอบทานจานไหนครับ
จานนี้ครับ ไก่ทอดครับ
ว้าว
น้องสายน้ำชอบทานอะไรที่สุดครับ
ข้าวผัดครับ
ข้าวผัดอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยจริงอร่อย
ว้าว
น้องๆครับ เรามีไอศกรีมแสนอร่อยด้วย ใครชอบกินไอติมรสอะไรบ้างครับ
หนูชอบช็อกโกแลตค่ะ หนูชอบโอรีโอค่ะ
ผมชอบปีโป้ครับ
ช็อกโกแลตครับ ลืมบอกเอ็นเยอะมาก
น้องๆครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาดื่มนมพร้อมกันแล้วล่ะครับ น้องๆทางบ้านก็น่าจะพร้อมแล้วใช่ไหมครับ เตรียมนมให้พร้อม แล้วเรามาดื่มนมพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม โอเค ดื่มนมกันเลยครับ
เรามาเต้นไปด้วยกัน คิวคิวขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน
โอ้โห น้องๆทุกคนดื่มนมกันเก่งมากเลยครับ ใครตอบได้บ้างว่านมมีประโยชน์ยังไงครับ
มีแคลเซียมสูง แล้วก็จะทำให้ฟันแข็งแรงด้วย
ว้า
โอ้โห
ว
ปาร์ตี้วันแม่ในวันนี้สนุกมากเลยล่ะครับ ก็ต้องขอขอบคุณภูลิตคิส Refreshing Mouth Spray พ่นปุ๊บ ยิ้มปั๊บ วางจำหน่ายแล้วที่ Help Up และ Pharmacy Fascino Shopee Lazada ร้านไดกิยะบายซาโตอิจิ ร้านไอศกรีมเด็กหญิงไอติม และลูกโป่งจากร้านเจี๊ยบโบโซบอลลูน เสาร์หน้าเราจะมีของเล่นอะไรมาให้น้อง ๆ ได้เล่นกันบ้าง ต้องติดตามกันให้ได้นะครับ วันเสาร์ เก้าโมงสี่สิบห้า ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ สำหรับวันนี้มีความสุข cute ๆ กันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับเด็กๆ
ภูมิใจมากเลยค่ะ ชอบที่เขามีพัฒนาการที่แบบว่าเติบโตสมวัยสำหรับเขาค่ะ เวลาเราแนะนำหรือสอนอะไรให้ปรับปรุงอะไรเขาก็จะมักจะพัฒนาที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
น้องมาแต่คะ คุณแม่ดื้อไหมคะ
ไม่ดื้อเลยค่ะ รักแม่กับพ่อค่ะ
เขาเป็นเด็กพูดรู้เรื่อง รักมากเลยครับใช่ไหมรักมากไหมครับ กอดกันทั้งวันเลยครับ
ใช่แหละ
น้องเอย่าเป็นเด็กดีค่ะ พูดง่าย แต่ก็จะแบบอยู่ไม่นิ่งนิดนึงค่ะ <laughs> ค่ะ ภูมิใจมากค่ะ อย่างวันนี้ก็แบบว่านึกว่าจะไม่รอดละ <laughs> แต่ก็โอเคค่ะ
ลูกชายทั้งสองคนค่ะ ทั้งพี่แฮปปี้แล้วก็น้องโฮปค่ะ ก็มารายการ คิว คิว ค่ะ ถ้าถามว่ารักและภูมิใจก็คือรักลูกชายทั้งสองคนโฮปก็เป็นเป็นไมโครเวฟจริงๆค่ะ คือเขามาเติมเต็มทั้งให้ให้ครอบครัวแบบได้มีความสุข
รักครับ
เสื้อลิขสิทธิ์แท้จากรายการ Cute Cute Family Club พร้อมให้ช็อปแล้ววันนี้ มีหลายสีหลายไซส์ให้เลือก ถูกใจตัวการ์ตูนลายไหน เลือกได้เลย สแกน คิว อาร์ Code แล้วจับจองกันได้เลยครับ
Q Q น่ารักที่สุดในโลกนี้ Q Q เรามาเต้นไปด้วยกัน Q Q ขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน Q Q รวมพลคนน่ารัก ที่แห่งนี้ จะเป็นพื้นที่ของความสดใส เมื่อใดที่อยากมองหาความสุขใจ ตรงนี้นี่ไงจะไปคิว
Amarin ทีวี